โบราณเนี่ยอาหารของคนหัวไผ่เนี่ยมันมีอะไรหลายอย่างที่อร่อย เลยก็เลยใช้ชื่อว่างานกินอยู่อย่างไทย ในการจัดงานเทศกาลกินอยู่อย่างไทยเนี่ย เราไปจับมือกับ ศูนย์เทคโนโลยีซึ่งเป็นภาคประชาชนที่ช่วยเหลือในการมีส่วนร่วมในการทำงานระหว่างภาคประชาชนกับอบต.ทุกปีที่เรามีกิจกรรมนี้ก็จะเป็นเรื่องของการคัดกรองสารพิษในร่างกายของพี่น้องประชาชน ก็จะมีการประกวดผักปลอดสารพิษ ซึ่งเราได้ไปส่งเสริมไว้ในหมู่บ้านเนี่ยเป็นหนึ่งบ้านหนึ่งแปลงเพื่อลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ เราก็เลยนำตรงนั้นล่ะนำแปลงตรงนั้นล่ะมาจัดการประกวด
คือนายกเขาจะส่งเสริมเกี่ยวกับให้ชาวบ้านพึ่งพาตัวเองได้ ให้ทำกินได้ พอมีกินก็เหลือเหลือก็เอาไปขายได้
ตอนนี้นะครับก็ มีแผนนะครับช่วยเหลือ ประชาชนในด้านเกษตรกรนะครับ กลุ่มอาชีพนะครับต่างๆในตำบลนะครับ เพื่อดึงดูดให้คนภายนอกนะครับมาช่วยกันสนับสนุนสินค้าของตำบลนะครับ ให้มีรายได้เพิ่มขึ้นไปครับ
และสิ่งสำคัญที่สุดนะฮะก็คือเรื่องของอาหารให้พี่น้องประชาชนในแต่ละหมู่เนี่ยมาประกวดอาหารแต่งกายพื้นบ้านแล้วแต่จะให้มีสีสันยังไงแล้วก็เป็นเรื่องราวของการทำงานร่วมกันระหว่างพี่น้องประชาชนกับองค์การบริหารส่วนตำบล
ร่วมมือทั้งผู้ใหญ่บ้าน ทั้ง อบต. ทั้ง อสม สูงอายุ คนในหมู่บ้านก็เกิดความสามัคคีกันค่ะ
แต่ครึกครื้นดีเห็นเขาเล่นเขารำเรารำไม่ได้อยากให้จัดทุกปีทุกปีไง เราก็จะได้มาสนุกกับเขา
ตำบลเราเนี่ยเราเราเดินด้วยวัฒนธรรมมาตลอด อันนี้เป้าหมายของงานเทศกาลกินอยู่อย่างไทย อยากเห็นคนตำบลหัวไผ่เนี่ยได้ย้อนไปถึงเรื่องรากเหง้า ให้ลูกหลานได้รู้ว่าประวัติคนสำคัญสำคัญที่ควรจะยกย่องเนี่ยควรจะต้องรักษาไว้เพื่อเป็นตัวเชื่อมระหว่างคนรุ่นใหญ่กับคนรุ่นเล็กที่จะสืบทอด คนตำบลหัวไผ่เนี่ยก็คืออาชีพในการเกี่ยวข้าว เพราะนั้นเราไม่อยากให้เด็กลืมเรื่องนี้ไม่อยากให้ให้เด็กทิ้งอาชีพนี้ ก็เลยเอาเรื่องของเพลงเต้นกำลำเคียวมามาแสดงโดยเน้นศิลปะพื้นบ้าน แต่นี้เรามีภาคีก็คือราชภัฏเทพสตรีเขาได้สอนเพลงพื้นบ้านด้วย เพราะนั้นเราก็เอาเพลงพื้นบ้านเนี่ยผสมผสานถ่ายทอดไปถึงคุณยายเสนียมเทียนศรีแล้วก็จัดแสงสีเสียง ขึ้นมาเป็นเรื่องเล่าตั้งแต่สมัยโบราณว่าตำบลหัวไผ่เนี่ยความเป็นมาอย่างไงเพื่อทิ้งรากเหง้าตรงนี้ไว้ให้คนรุ่นหลังได้รับรู้ว่าหัวไผ่เนี่ยสมัยก่อนมันลำบากหรือมันยากแค้นยังไงแต่ว่าวิธีการคิดวิธีการต่อสู้ของคนตำบลหัวไผ่ก็สามารถเอาตัวรอดมาถึงวันโดยวัฒนธรรม
เพราะว่าเดี๋ยวนี้วัฒนธรรมประเพณีของเรามันเริ่มลดน้อยลงไปนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ฟื้นฟูขึ้นมาเนี่ยครับ น้องๆหรือว่าลูกๆหลานๆเนี่ยครับก็จะลืมหมดนะครับ
ก็ต้องให้เด็กมันรู้จักวัฒนธรรมที่มันเดิมๆพ่อแม่ลูกหลานเราได้สร้างมา ถ้าไม่มีงานตรงนี้มันก็จะสูญหายไป
ก็อยากให้ชุมชนครับมองเห็นความสำคัญนะครับของวิถีชุมชนในตำบลนะครับถ้าไม่มีรุ่นปู่รุ่นย่านะครับเขาก็เราก็จะไม่มีวันนี้เหมือนกันครับ
จะทำต่อไปเรื่อยๆเพื่อความมาชุมชนของเราของตำบลหัวไผ่เราให้เข้มแข็ง
นั้นถามว่าคุ้มค่าไหมคุ้มค่าไม่คุ้มค่าขึ้นอยู่ว่าพี่น้องประชาชนออกมาร่วมไหมความคุ้มค่ามันอยู่ตรงที่ว่าหนึ่งเด็กนักเรียนทั้งห้าโรงเรียนมาร่วมกับเรา สองพี่น้องประชาชนทั้งสิบสามหมู่มาร่วมกับเราในเรื่องของการประกวดผักในเรื่องของการประกวดอาหารผู้สูงอายุมาร่วมกับเราในเรื่องของการไล่ลำเพื่อสร้างสุขภาพถ้าเราจัดงานเทศกาลกินอยู่อย่างไทยแล้วพี่น้องประชาชนในหัวไผ่ไม่ออกมานั่นคือไม่ประสบผลสำเร็จ
ก็ได้รับความร่วมมือดีจากประชาชนนะครับและผู้นำชุมชนนะครับที่มีส่วนร่วมนะครับได้เข้ามาชมงานนะครับได้มาร่วมกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับแล้วก็มีองค์กรภายนอกด้วยนะครับในระดับจังหวัดก็มีนะครับ
ได้ตามเป้าหมายครับเพราะว่า พวกเราเอาเน้นเยาวชนตาม หมู่บ้านต่างๆนะครับเข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับ ซึ่งจะดึงดูดพ่อแม่พี่น้องของเด็กๆนะครับออกดึงออกมาดูนะครับ
แล้วสิ่งสำคัญที่สุดงานกินอยู่อย่างไทยไม่มีคำสั่ง แต่ว่าถึงเวลางานจริงๆอันไหนที่มันขาดตกบกพร่องทุกคนจะร่วมไม้ร่วมมือกันหมดตรงนี้เป็นหัวใจหลักในการพัฒนาคน งานเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะมานั่งคุยกันว่าสิ่งที่มันผิดพลาดคืออะไรหาข้อผิดพลาดแล้วมาแก้ไขคุณคิดว่าดีแล้วถ้าเราจะต่อยอดในสิ่งดีเนี่ยเราจะพัฒนาอะไรไป
เรื่องของการประชุมนะครับก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับสร้างความเข้าใจกันนะครับก็จะไปด้วยดีเลยครับ
ทีมผู้บริหารพร้อมด้วยทีมสภาก็มีการร่วมร่วมงานกันและประสานงานกันเป็นอย่าง สามัคคี
สิบสามหมู่นี่สามัคคีกันหมดสมาชิกอบตแล้วก็ ฝ่ายปกครองเนี่ยสามัคคีกัน งานก็เดินเดินเดินได้ดี
ใครก็แล้วแต่นะครับที่ที่คิดว่าอยากมาเป็นผู้นำท้องถิ่นเนี่ย ก็คงให้ไปศึกษาเรื่องสามประโยครู้งานรู้หน้าที่รู้คิดเป็น นั่นคือเป้าหมายสำคัญที่เราจะต้องนำพาให้ตำบลหัวไผ่แล้วก็ถ่ายทอดให้คนรุ่นหลังได้รับรู้ต่อไปครับ